ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ <coughs> เสียงอาจจะบ่ดีจักหน่อยนะคะ ตอนนี้โรคกำเริบค่อนข้างมาก เสียงไม่มีเลย <coughs> ค่ะ มื้อนี้เนาะ แม่ครูก็จะมาเล่าความฝันเนาะค่ะ <coughs> ความฝันให้กับทุกคนฟังนะคะ เมื่อคืนนี้แม่ครูฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่า เพิ่นมาบอกเหมือนกับน้ำท่วมบ้านนะคะ น้ำท่วมบ้าน ท่วมเทวาลัยนี่ เพิ่นบอกว่าให้รื้อพรมขึ้นเนาะค่ะ รื้อพรมขึ้นแล้วเพิ่นบอกว่าเหมือนกับเอาเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะ <coughs> ดูดฝุ่นที่อยู่ในพรมน่ะ เพิ่นว่าทางใต้น่ะมันมีแต่ขี้ดิน แล้วเพิ่นก็รื้อเนาะค่ะ รื้อขึ้นมาล่ะ เพิ่นบอกว่านี่ข้างล่างน่ะมีแต่ดิน เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า มีแนวดูดฝุ่นบ่ แม่ครูบอกว่าบ่มี เพิ่นว่า ดูด เพิ่นว่าจั่งซี้ ดูดฝุ่นแล้วเพิ่นก็รื้อพรมเนาะค่ะ แล้วพรมผืนนั้นก็เป็นพรมสีแดง ก็เหมือนอยู่ในเทวาลัยเลยเนาะ เพิ่นบอกให้รื้อออก อันนี้เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็เซาะขี้ดินออก เพิ่นบอก แต่ว่า ถ้าถามว่าฝุ่นมีไหม มันก็คงจะมีเนาะในความจริง แต่ว่ามันก็สะอาดดีอยู่ ก็ <coughs> ในความฝันนั้นเนาะ เดี๋ยวแม่ครูเล่าให้จบก่อนเนาะ ค่ะ ก็คือพอเพิ่นรื้อพรมออก เพิ่นก็ให้แม่ครูน่ะเอาไม้เซาะ เซาะ เซาะ เซาะขี้ดินออก แม่ครูก็เซาะเนาะค่ะ แล้วมีผู้เฒ่าเนาะค่ะ บอกว่าให้กินข้าวก่อน แล้วค่อยไปทำงาน แต่เพิ่นถือจานข้าวมาให้แม่ครูอะสองจาน ถือจานข้าวมาให้สองจาน เอาขึ้นมาเทิงบ้านปู่นี่แหละ แต่มันเป็นข้าวเจ้า ข้าวสวยนี่แหละค่ะ สองจาน แล้วมาวางไว้ให้แม่ครู แต่ว่าแม่ครูยังบ่ทันได้กินเนาะ คือทำงานอยู่ เพิ่นละบอกว่า เอา เพิ่นว่าทำความสะอาดแล้ว ให้เอา 71 ไปเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าในความฝันน่ะ คือจั่งเพิ่นสูนให้แม่ครู สูนว่า ทำไมแม่ครูไม่ทำความสะอาดให้จั่งซี้หั้นนะ คือบ่ดูดฝุ่นอิหยังจั่งซี้ แม่ครูก็ว่าแม่ครูบ่มีเครื่องดูดฝุ่นที่จะมาดูดพรมจั่งซี้เนาะ เพิ่นละสูน เพิ่นเลยบอกว่าให้เอา 71 ไป บ่ต้องกลับ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วขึ้นบ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ให้เอาพรมสีแดงนี่ ให้เอากลับ เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้เอากลับ ถ้าขึ้นบ้านนะคะ ถ้าขึ้นบ้าน อันนี้คือแม่ครูตีในความฝันเมื่อคืนนี้คือ 071 แล้วก็ 05 05 นี่คือตัวเลขของบ้านเลขที่ของปู่เนาะค่ะ คือเพิ่นบอกว่าให้กลับ ให้เอาพรมนี่กลับออกไปนะคะ อันนี้คือตัวเลขผู้เฒ่ามาบอกความฝันเนาะค่ะ แล้ว <coughs> ผู้เฒ่าผู้นั้นเนาะค่ะ แม่ครูดูแล้วเหมือนกับแม่ครูเคยเห็น แล้วแม่ครูจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ อายุ 71 ปี แล้วเลขมันก็เคยออก 17 นะคะ ออก 17 แต่มันก็ไปชนกับปู่นะ ไปชนกับตัวเลขปู่อยู่ หรือว่าจะเป็น 07 เพราะว่าท่านโมโห <coughs> เพิ่นโมโหให้แม่ครูค่อนข้างมากไหมคะ ค่อนข้างมาก แล้วก็เอา เพิ่นให้กลับพรมเนาะค่ะ ให้กลับพรมแล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นนะดูด แต่ในความฝันแม่ครูได้เอาเครื่องดูดฝุ่นนะดูดออกนะ แล้วมันก็ออก เวลาแม่ครูเอาเครื่องดูดฝุ่นนะดูดแล้วพรมอะมันจะขาวสีแดงสดใสเลยนะคะ <laughs> เสียงอาจจะบ่ดีเนาะค่ะ แม่ครูก็เป็นค่อนข้างหนักอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นค่อนข้างหนัก เสียงก็จะแหบเลยเนาะ วันนี้ก็คงตอนเย็นๆ ค่อยจะไปงานศพคุณตาเนาะ ก็ค่ะ ความฝันของแม่ครูปกติแล้วแม่ครูฝันลักษณะจั่งซี้ มันมักจะเกิดขึ้น เพราะถ้าความฝันอะไรที่แม่ครูฝันแล้วจำบ่ค่อยได้นี่ค่ะ มันจะบ่แม่น แต่ความฝันมันเหมือนกับที่เราเคยฝัน เหมือนกับฝันเห็นงูสองตัวเลื้อยกันอย่างเงี้ย แล้วก็ฝันเห็นช้างหนึ่งตัวขึ้นมาฮ้องจั่งซี้ แล้วก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งจูงลงไปเนาะค่ะ แม่ครูผัดไปเน้นอยู่ที่ 91 95 93 เพราะมีครั้งแรกที่ฝันนะเนาะ ห้าตัว แล้วมีช้างน้อยสองเนาะ พอมื้อใกล้เลขสิออก แม่ครูก็ฝันเห็นว่ามีช้างเผือกขึ้นมาเทวาลัยตัวเดียว แล้วก็มาฮ้องอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็ย้านแต่ เพราะว่าคันฝันเห็นช้างย้านแต่เลขมันเบิ้ลเนาะค่ะ ก็บอก แต่ว่าลูกศิษย์บอกว่า ถ้าเบิ้ลมันก็จะเป็น 11 กับ 99 เท่านั้นที่แม่ครูเคยฝัน เพิ่นบอกเนาะ ก็ย้านอยู่ แต่ก็ออกอีหลีเนาะค่ะ ก็คือ 11 รอบนี้เนาะค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 71 เนี่ยจะบ่ออกเนาะค่ะ เอ้ย ขอโทษค่ะ 71 เนี่ยจะไม่กลับ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับเลย 71 บ่ต้องกลับ เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเลขที่คนแก่คนนี้มาบอกเนี่ย จะแม่นบ่เนาะค่ะ แต่ความฝันมันเหมือนกับเรื่องจริงเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกเล่ารายละเอียดให้ดี แล้วพรมมันก็มีจริงจั่งซี้เห็นไหมคะ แต่ว่าแม่ครูบ่มีจริงก็คือเครื่องดูดฝุ่นเนาะ เพราะว่าปกติแล้วแม่ครูมีแต่กวาดถูจั่งซี้ ถ้าเป็นพรมจั่งซี้เนาะ แม่ครูจะรื้อ ยกขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็ใช้ผ้ากวาดถูข้างล่างข้างบนจั่งซี้เนาะ แต่บ่เคยดูดเนาะค่ะ บ่เคยดูดฝุ่น แต่เราจะใช้ผ้าเช็ดข้างบน แล้วก็บ่แม่นว่าปูจนปูแบบตายเลยเด้อค่ะ ก็คือปูแล้วก็ทำความสะอาดด้านล่างด้วย แต่ว่าในความฝันน่ะคือขี้ดินมันหลายเห็นไหมคะ ขี้ดินเยอะมาก แล้วก็ดูดแบบว่าเป็นแผงๆ เลยเด้อค่ะ เป็นแผง ช่วงนี้จนหน้าบวม <laughs> หน้าก็จนบวมนะคะ แล้วก็เสียงบ่ค่อยมีพร้อมเนาะ ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กัน แล้วก็ร่วมทำบุญกับคุณตาเนาะค่ะ คือใส่ซองออนไลน์นะคะ คือโอนมาให้แม่ครูได้ทำบุญเนาะ ก็แม่ครูได้คิดไว้ว่าวันศุกร์เนาะค่ะ รอให้ญาติมาครบก่อน ทางเรานะคะ ก็จะเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง คือนามสกุลพันพูนพร้อมลูกหลานเนาะค่ะ จะเป็นเจ้าภาพให้กับคุณตาอีกรอบหนึ่ง แต่ก็คือรอพี่น้องให้มาครบก่อนเนาะ วันศุกร์ค่อยจะเดินทางมาถึง ส่วนวันเผาของคุณตาแม่ครูนะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นวันอาทิตย์ เมื่อวานเราก็ได้ร่วมทำบุญไปกับคุณตาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ในตระกูลแม่ครูแล้วก็ตระกูลนามสกุลผานพูนนะคะ ก็จะเป็นเจ้าภาพให้กับคุณตาอีกรอบหนึ่ง คือวันศุกร์นะคะ ก็คงจะรอให้กับพี่น้องทุกๆคนมาครบก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเพิ่งได้ทำงาน และไม่สามารถที่จะลามาได้ อันนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนลูกหลานบางคนที่ทำงานนาน ก็คงจะลาในวันศุกร์ ก็จะมาวันเสาร์นะคะ ก็ฌาปนกิจคุณตาก็คือวันอาทิตย์ พอเผาเสร็จทุกคนก็คงจะได้กลับอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคงจะทัน แม่ครูเลยว่าจะรอลูกหลานก่อน รอพี่น้องทุกคนให้มาครบก่อน แล้วจะเป็นเจ้าภาพให้กับคุณตาในวันศุกร์นะคะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังแรงใจมา แล้วก็ขอบคุณคำอวยพรทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ครูค่ะ ก็ความฝันนะคะ ก็คือคนแก่ผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นย้ำว่า 71 บ่ให้กลับเนาะค่ะ แล้วเลขที่เป็น 05 นี่คือขึ้นเทวาลัย แล้วให้เอาพรมกลับออกจากเทวาลัย ถ้าเป็นเทวาลัยของปู่จะเป็น 250 ถ้ากลับมันก็จะเป็น 05 ถ้าเลข 3 ตัวเราตัดได้ก็คือ 7117 แล้วก็ 0770 ส่วน 10 แม่ครูจะตัดทิ้งนะคะ อันนี้คือเลขผู้เฒ่ามาบอกในความฝัน เลขผู้เฒ่านี่งวดนี้เป็นงวดที่ 2 ที่เพิ่นได้มาบอกเนาะค่ะ งวดที่แล้วเป็นคุณยายเนาะค่ะ ก็ออกอยู่ที่ 35 เนาะค่ะ 3553 นี่เนาะ งวดนี้ท่านมาบอกคือ 07171 ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ อันนี้ก็คือความฝันของแม่ครูผู้เฒ่ามาบอกเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับเลขเสื้อนะคะ เสื้อคอปกที่ทุกคนสั่งมานะคะ จริงๆแล้วมื้อนี้น่าจะถึง แต่จริงๆก็คือยังไม่ถึงเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะโทรเช็คอีก อาจจะล่าช้าหน่อย เพราะว่าหนึ่งแม่ครูอาจจะติดงานศพคุณตาด้วยเนาะ ก็เดินทางไปกลับจากบ้านแม่ครูไปบ้านคุณตานี่ก็ 90 กิโล แล้วก็ไม่สบายด้วย แล้วก็คือเช้าเราก็ไปอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ส่วน กลับก็คือสวดอภิธรรมเสร็จแล้วค่อยกลับอย่างเงี้ย มันก็ดึก ก็เลยพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงและป่วยอีก ค่ะ ก็ยังไงก็กราบขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ยังไม่ได้สั่ง ยังไม่ได้ส่งเสื้อคอปกไปนะคะ ส่วนคอกลมไซส์ M ตอนนี้สีขาวขาดค่ะ เพราะว่ายังไม่มาถึง เดี๋ยวแม่ครูจะโทรเช็คอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แม่ครูเชื่อว่างวดนี้ปังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ